าถ้าบ้านใดสวดมนไหว้พระอยู่เสมอเทพีเจ้าจะสิงสถิตเหมือนอย่างวัดอภพวันเขาเจร,ริญพรเทวดาต้นพิคุณมาชวนแม่ชีสวดมนหนึ่งปีสวดได้หมดโดยแม่ชีอ่านในสือไม่ออกเลยสวดมหาเมตตาใหญ่แม่ชีได้หมดเลยทั้งพุทธคุณธรรมคุณทั้งคุณพากมกาได้หมดนี่ไตเติ้ลใน้การฟังว่า,าการเจริญพุทธมนต์ทำให้เทพ เทวาราคาทุกแรงล่าบ้านนั้นจะเป็นสลีิมงคลถ้าสวดมนต์ไหว้พระการสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยไม่จําเป็นต้องศาสนาพุทธศาสนาไหนเขาก็สวดมนต์ไหว้พระทั้งนั้นแต่พระของเขาต่างคนต่างหน้าถือพระเอาจะเป็นอิสลามก็สวดมนต์ไหว้พระสวดตามแบบของเขาส่วนคริสก็สวดมนต์ไหว้พระพระของเขาแต่ส่วนพุทธแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระคือพระของเรา เหมือนกันอย่าไปว่าเลยกันถึงคุณหนูเนี่ยจะเป็นอิสลามคุณหนูจะเป็นคริสก็สวดมนตได้ให้ตั้งใจสวดน,นะตั้งใจสวดคืออะไรหนึ่งทำะายทำด้วยความตั้งใจสองทำด้วยความารลสามทำด้วยจิตสงบสี่ทำด้วยความถูกต้องอาจจะมีคนสงสายอยู่ข้อหนึ่งทำด้วยความครบแบบ หนึ่งเคารพตัวเองพูดและต้องทําอย่าคบพูดไปท็ที่สองเคารพสถานที่เคารพสถานที่เขาแล้วเคารพอะไรเคารพหลักการติดการนหมายเคารพอะไรเคารพกฎหมายบ้านเมืองรับสามทำด้วยความทำด้วยจิตสงบถ้าจิตวุ่นวายฟุ้งซ่านทำอะไรไม่สำเร็จสี่ทำด้วยความถูกต้องนี่การสอนโมนี่จะเกิดอย่าง จะเกิดด้วยความเคารพตัวเองจะต้องพูดจริงทําจริงไม่ละล้วมหล่อแหลเลี้ยวไหลแน่นอนการเจริญพุทธมนนี้การสวดมนนี้ขอฝากไว้และแต่ศาสนาสวดอะไรก็ได้จะสวดอะไรก็ได้แต่ศาสนาพุทธของเราก็มีสวดอย่างหนึ่งไม่มีอะไรดีเท่าพุทธคุณธรรมคุณชัางคุณพาวุมกาอิจิปิโสซพระขวาสวดพุทธคุณธรรมคุณช้างคุณพาวุมกาเสร็จแล้วก็สวดพุทธคุณเท่าายุเกินหนึ่ง ทำไมต้องเกินด้วยก็ขอเขจเริญพรว่าเกินเนี่ยเป็นกาไรอย่าขาดทุนถ้าขาดทุนแล้วทําอะไรไม่ขึ้นทำอะไรให้เกินว่าคนจริงเขาบอกว่าเอาหลวงพอ่อนะทาอะไรเหลือกอินเหลือใช้รวยรวยถ้าขาดทุนมันไม่รวยส่วนให้เกินส่วนเกินนี่เอาแผ่เมตตาได้ขอขอฝากญาติน้องไว้อันหนึ่งก็คือพ่อแม่ลูกเรียนหนังสืออยู่อเมริกา จเจเลตเกษียอยุรัตอจลิยจะไม่เรียนแล้วพ่อแม่สวดมนต์ไหว้พระเผาเมตตาสวดพุทธคุณเท่ายุกเกินแล้วก็แผ่เมตตาให้ลูกอเมริกาบัตรนี้ลูกเป็น็อกเตอร์แหละนี่อัน,นิสงส์เอาง่ายๆให้เห็นจ้ะแล้วมีตัวหลักฐานยืนยันแล้วก็ลูกพออชย,ยศิษฐ์กายคุณาสายศิรินีพออโรงเรียนสงวนหญงอุพันบุรีลูกไปต่อปริญญาโทที่อเมริกา ครูอาจารย์เชยสิทธิ์โรงเรียนาชาววิทย์พนิจการชุพันบุรีอาตมาบอกว่าเอาหนูอตอบยาโทนะไม่พอปีกลับมาจบหนึ่งขอบิณฑบาตต้องไปอยู่คนเดียวจะอ,อยู่กับเพื่อนไมนะ่ได้สอสวดมนต์ภาวนาสามนั่งเจริญวันานาแพ่เมตตาให้ครูอาจารย์เท่านี้พอแล้วดูซี่มันจะจบไหมเขาก็ปฏิบัติตาม พอปฏิบัติตามแล้วไปยังไงได้ความว่าครูมาติววิชาแนะแนวทางเขียนวิยาญี่ปุ่นให้เสร็จกบเก้าเดือนกลับไปแล้นี่อันิสง